บัดนี้เป็นครั้งที่ สี่สิบห้า ตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองห้าหกแปด ข้าพเจ้านาย Nattawat มณีรัตน์ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจาริยบูชาแด่องค์พระคัมภปติ เถระเจ้าองค์หลวงปู่สมเด็จลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักขวาเลสุอัตตาคันตันตุเทวตาสัทธัมมามุนิราชัสสะสุนันตุสักขโมกทังสักเกกาเมจารุเปติลี สิขะระตะเตจันตะลิเขวิมาเนทีเประเทจคาเมตะลุวะนาคาหาเนเคหาวัตุมิหิเกเตภุมาจยันตุเทวาชาลถาระวิสเมยัคขะคันทพะนาคาสินตันตาสันติเกยังมุนิวะระวะ จะนางสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโลยัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลยัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลยัมปทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจกิริยาคาถานาทิเมสานังอัญญังพุทโธเมสานังวรังเอเตนะสัจจวัจเจนะสัตติเมหุตุสัพพทานาทิเมสานังอัญญังธัมโมเมสานังวรังเอเตนะสัจจวัจเจนะสัตติเมหุตุสัพพทา นาทิเมสานังอัญญังสังโฆเมสานังวรังเอเตนะสัจจวัจเจนะสัตติเมหุตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถามหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพะปรินังโปริตวาปารมีสัพพะปโตสัมโพมุตตมังเอเตนะสัจจวัจเจนะมโหตุสัพพุทธปัตวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพะปรินังโปริตวาปารมีสัพพะปโตสัมโพมุตตมังเอเตนะสัจจวัจเจนะมโหตุสัพพุทธปัตวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพะปรินังโปริตวาปารมีสัพพะปโตสัมโพมุตตมังเอเตนะสัจจวัจเจนะมโหตุสัพพุทธปัตวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวังเมสุตังเอกังสมัยังภควาสักเกสุวิหารติกาปิละวัตุสมิงมหามเนมาตาภิกขุสังเกนะสติงปัญจมเตหิภิกขุสติหิสเปเหวะลหันเตหิสัสสหิจะโลกตาตุหิเทวตายะภุเยนะสนิปติตาโหติ ภะคะวันตังทัสสนยภิกขุสังกัญจะอัตโขจตุนังสุตตวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหติอายังโขสะ ภควาสักเกสุวิหารติกาปิละวัตุสมิงมหามเนมหาตาภิกขุสังเกนะสติงปัญจมเตหิภิกขุสติหิสเปเหวะลหันเตหิสัสสหิจะโลกตาตุหิเทวตายะภุเยนะสนิปติตาโหติภะคะวันตังทัสสเนภิกขุสังกัญจะยานุนะมยัมปิยนะภควาเตนุปสังฆเมยามะอุปสังฆมิตวาภควโตสันติเกปเตกกาถาปัสสยามติ อาตโกตาเทวตาเสยถาปินามะวะละวะปุริโสสัมมัติตังวาพาหังปัสสาเลยะปัสสาลิตังวาพาหังพามิเจยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุ เทเวสุอัตตะละหิตาภควะโตภะโตหะปาตุละหังสุอัตโกตาเทวตาภควตังภคะวันตังทัสอภิวาเตตวะเอกมันตังอัตังสุ เอกมันตังทิตาโกเอกาเทวตาสักขโตสันติเกอิมังคตังอปาสิมหาสมะโยปะวะนัสมิงเทวกยาสามอาคตาอาคตามะอิมังธัมมัสสมยังทักขิจาเยวะอปาลจิตาสังคันติอัตโกอปาลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคตังอปาสิตตะภิกขโวสมาทาหังสุอิตัง อัตโนอุชุกะมังคันสุตาลติวะเนธานิคะเอตวะอินทิยานิละขันติปันติตาติ อัตโกปราเทวตาภคโตสันติเกมกตังอาภาสิเจตวะกีรังปฏิเจตวะปริคังอินทขีรังโอหจจะมะเมชาตะเตจะรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคติ อาตโกปราเทวตาภคโตสันติเกมังคตังอาภาสิเยติทุตังสรณคตาเสนะเตภวิสันติ อปายะภูมิงปหายามานุสังเทหังเทวกายังปาลิตุเลสันติติอัตโกปะภควาภิกขุอมันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกตาตุสุเทวตาเจนิปติตาโหติ ตถาคตังทัสนายะภิกขุสังกัญจะเยปิเตภิกขเวอาเหสุงอติตมัทนังหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปราเยวะเทวตาสันนิปติตาอาเหสุงเสยยตปิไมหังเอตะละหิ เยปิเตภิกขเวอภวิสันติอนาคตมัทธานังอหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปราเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยติ อาปิไมหังเอตะละหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตัง กิตยิสมิภิกขเวเทวกานังยะกายานังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาถาสาธุกังมานาสิกะโรธาปาสิสามิติเอมัมปันเตติโกเตภิกขุภคโตปัจจันโตสุภควะเอตถะโวจะ สิโลกะมนุกัสสามิยตะภุมาตตติตาเยติตาคิริกะพลังอิติปหิตตาสมาหิตาหุตุสิหาวะละลีนาโรมหังสาภิสัมพุนโนโอตตะมะนาสาสุทธาวิปัสสนะ นะมะนาวิลาภิโยปัญจสเตยตวาวะเนกาปิละวัตเวตโตอมตยิสัทธาสาวเกสัตเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตปามะกรุงสุตตวะพุทธัสสะสาสนาเตสัมปตุละหุ ญาณังอามานุสานะพัสสนังอเปเกสัตตมาตะคุงสหัสสังหะอัฏฐสัตตลิงสัตตะสัตตังเอเกสหัสสานังอามนุสานะทัมัตตะสุงอเปเกนันตะมัตตะกุงทิสาสปาพุดาหุงตัญญาสปังอปิญญายะวะวกิตวานะจักขุมาตโตอมตยิสัทธาสาวเกสัตเนระเตเทวกยาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตยิสามิคิระหิอนุปุปโสสัตตะสหัสสาวะจักขาภุมมากาปิละวะ วัฏฐวาอิทิมันโตชุติมันโตนะมโตยะสัจจโนโมทามนาภิกขมุภิกขนังสมิติวนังจะสหัสสาเหมวตายะขานันนะตาวันนิโนทิมันโตชุติมันโตนะมโตยะสัจจโนโมทามนาภิกขมุภิกขนังสมิติวนังสาตากิราสิสหัสสายะขานันนะตาวันนิโนทิมันโตชุติมันโตนะมโตยะสัจจโนโมทามนาภิกขมุภิกขนังสมิติวนังจินเจเตโสรัสสหัสสายะขานันนะตาวันนิโนทิมันโตชุติมันโตนะมโตยะสัจจโนโมทามนาภิกขมุภิกขนังสมิติวนังเวสามิตาปัญจสตายะขานันนะตาวันนิโนทิมันโตชุติมันโตนะมโตยะสัจจโนโมทามนาภิกขมุภิกขนังสมิติวนัง คุมพิโลราชาคาหิโกเวปุรัสนิเวสนังปิญโยนังสัตตสหัสสังยักขานังปยิรุปาสติกุมพิโลราชาคาหิโกเปโอปาคะสมิติงวนังปุริมัจจติสังราชาอัฏฐตะรัตโถปสาสติ กันทัพพานังทิติมาราชายัสสติโตปุตตาปิสัสสะภะโวอินทนามามะปะไลทิมันโตทุติมันโตนะมโตยัสสติโนโมทามนาภิกขมุภิกขนังสมิติงวนัง ทักขินายจะทิสังราชาวิรุณโหตัปปะสาสติภมพันธานังทิปติมหาราชายัสสติโตปุตตาปิสัสสะภะโวอินทนามามะปะลา อิทิมันโตชุติมันโตนะมโตยัสสติโนโมทามนาภิกขมุภิกขนังสมิติวนังปัจฉิมัจจทิสังราชาวิรูปโขปัสสาสติราคานังอธิปติมาราชายัสสติโตปุตตาปิสัสสะภะโว อินทนามามาปลายทิวันโตชุติมันโตวนะโตยสัสสิโนโมทามนาภิกโมภิกนังสวิติวนังอุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตปะสาสติยัคขนังทิปติมาราชาจะสาสิโตปุตตาปิตาสะภาโวจะนามามาปลายทิวันโตชุติมันโตวนะโตยสัสสิโนโมทามนาภิกโมภิกนังสวิติวนัง ปุริมะทิสังทัตตะรัตโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโคโกเรอุตรัมทิสังจัตตารโลเตมหาราชาสัมมตาจตุโรทิสาทันทะละมานาอัฏฐสุงวะเนกาปิลวะเทเตสัมมายาเมโนทาสาอาคูเวจนิกาสถามายากูเวเรนทุเวเรนทุวิภูจะวิภูโตสาจันทโนกามาเสโทจะนินกินนิกินนุมันทุนิมันทุจะปานาโตโอปะวโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตตเสโนจะกันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโกเจวะติมพรุสุริยวสสะเอเตจันเยสะราชาโนคันทัพพา ทหราชุพิโมทมานาภิกามงภิกรังสวิติงวนังอาตาคูตาภาษานาคาเวสาราสหตัญจกากัมภะรัตตะสตะลาอาคูปายาคาสายาติพิยามุนาทัตตะรัฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานโคโสปะคัสสมิติงวนัง เยนาคะราเชสหสาหรันติวิปาทิจาปกิวิสุทธจักขุเวหายสาวิเตมนะมัจจปัตตาจิตตาสุปันนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคราชานะมาสิตุปันนะโตเหมะมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวะหยันตานาคาสุปันนาสรณะมะกังสุพุทธัง ทิตาวชิระหัตเถนะวะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวาสวะเสเตอิทิมโตยสัสสิโนกาลกัญชามาพิสมะอสุราเทนะ ทานะเวคัสสาเวปจิตติสุจิติจะปะหาราโทนะมุจิสหตันตันจะปริปุตตานังสเปเวโรจนามกาสันนังหิตวาพลิงเสนังวาหุพุทธพุทธภาคมุงสมะโยธานิปันตันเตหุกุนังสปิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยจตากมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยัสสาสหเมตตากรุณากายากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทากายาสเปนันนัตตวันนิโนทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยัสสติโนโมทานาวิกมุงพิกนังสปิติงวนัง เวทูจะเทวาสาลีจะอสมาจะทุเวยมาจันทสุวนิสาเทวาจันทมาคุปุรกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคุปุรกิตานัคเตตานิ ปุรกิตวะอาภูมันทวะลาหกาวะสูนังวาสโบเสโทสักโกปะกะปูรินทโตทัสเสเตทัสกายาสเปนานัตตวันนิโนทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยัสสติโนโมทามนาภิกมุงพิกนังสปิติงวนัง อาทคูสาภูเทวาชาลามกิสิกาลิวะอริตกาจะโรชาจะอุมาปุพพนิพาสิโนปะรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนจกาสุเลยะรุจิราอาคูอาคูวาสะวะเนสิโนทัสเสเตทัสกายาสเปนานัตตวันนิโนทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยัสสติโนโมทามนาภิกมุงภิกนังสปิติงวนัง สมานามาสมานามานุสามานุสุตมากิตาปสุวิติกาอาคูอาทูมะโนปตุสิกาอาถาคูหะละโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปาลคามาปาลคาหาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเปนานัตตวันนิโนทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยัสสติโนโมทามนาภิกมุงภิกนังสปิติงวนัง สุกากรุหาอรุณาอาคูเวทนาสาสหโอทาตะไคหาปโมกขาอาคูเทวาวิจักนาสัทธามัตตาหารักชามิสกาจะยสสิโนทนะยังอาคาปจุนโนโยทิสะอภิวสติ ทาเสเตทัสสกายาสเปนันนัตวันโนทิมันโตทุติมันโตนัมโตจัสติโนโมทัมนาภิกขุภิกนังสวิติวนังเคมิยาดุจิตายามาอัตกาจะยาสัสสิโนสัมพิตการามเสถาโจตินามาจะอาสวานิมมานะละติโนอากูอาถาคูปะระนิมิตาทาเสเตทัสสกายาสเปนันนัตวันโนทิมันโตทุติมันโตนัมโตจัสติโนโมทัมนาภิกขุภิกนังสวิติวนัง สันเตเตเทวานิกายาสเปนานัตวันโนนามันวะเยนะอาไกสุงเยจันเยสติสาสหภาวุฒชาติมะขีลังโอคะตินะมนาสวังนะคะเขโมคะตะลังนาคังจันทวะอัสสตาติตังสุภมมาปรมโตจะปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมารโรตินโสจะโสปะคะสมิติงวนังสหัสสะพมะโลกานังมหาพมมาพิติทติอุปปันโนทุติมันโต วิสมากายโยยัสสสิโตสเตตะอิสระอาคุปันเจกะวะ สวัตติโนเตสัญจะมัจจโตอาคาปาลิโตปริวาริโตเปจะสัพเพสัพ อาภิกันเตสินเทเทเวสปมะเกมาลเสนาภิกามิปันสกันหัตถะปันทิยังอาเกสกันหัตถะปันทัตถะเลเคนะปันทะมัทุโวปมันตาปริวาเรทะ มาโวมุจิทะโกจินังอิติตัทธะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตะละมหัจจะสะลังกตวานะเพระวังยถาปาวุสโกเมโกทะนะยันโตสวิจุโกตถาโสปัจจุทาวติ สังกุตโรอัสยังวเสตันจัสสปังอภิญญายะบวกิตมานะจัตุ จักขุมาตโตอมาติยิสัทธาสาวเกสัทเนราละเสนาภิกันตาเตวิชานาสัพพิโกเตจะอัตปะมะกรุงสุตวาพุทธัสสะสัทนังติตะระเคหิปกามุงเนสังโลมปิอิสจุง สัพเพวิชิตสังขามาอหยาติตายสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปาลกรนะโมเมพุทธเตชะสารัตนะตยะธัมมิกาเตชะเตชะประสิทธิปสีเทวานารายะ ปะละเมสุราสุทธิพมมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีระคกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสพมะชัยยะสสิทธิภวันตุเต ชัยยะทยะทะละนิทะละนีตุทัติอุทธีนะทินาทีชัยยะทยะคะกลละตนละนิสัยนิไลไสเสนะเมรุราชพล นรทีชัยยะทยะคัมภีระโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจปูตะกาลีชัยยะทยะทุนนิมิตาโลคีชัยยะทยะสิงคีสุธาธานะมุขชาทยะทยะวรุณมุขสาตาทยะทยะจัมปาทินาคะกุละคันทก ทยะทยะคัจฉคนนตุลงสุกะละภุชงสีหพยัคฆพีปาชยะทยะวรุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนาลี ปุณสุทธินรดีชยะทยะสุขาสุขาชีวีชยะทยะธรณี ตะเลสทาสุชยาชยะทยะทะ ละนีสารตินสัทธาชยะชยะมังคลาลัญญาภวะเคชยะชยะวรุณยักเขชยะชยะชยะลักขเสสุระ พุทธเตชา ชัยยะทยพมเมนะคะนาชัยยะทยราชาธิราชชัยชัยยะทยปัทวิงสพังชัยยะอรหันตาเพเตกะพุทธสาวัง ชัยยะทยมเหสุโลอะโลหะลิงเทวาชัยยะทยพมาสุรโขชัยยะชัยยะนาโกวิรุณโกวิรูปโขจันทิมา ละวิอินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวะลุโนปิจะอัคคิวายโยจะปะจุนโหกุมาโรตะทะตะรัตถโกอัฏฐาละสา ละสะมหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทาอาทโยอิสิโนภาสาวกาสัพพาสจิทยะราโมภวันตุเต ชัยยะธัมโมจะสังโฆทะ จะสะสะปาโลจะชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสธีภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลังชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมเตปโมทิตาชยตถาปมะคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมเตปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมเตปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมเตปโมทิตาชยตถาสุปันนะคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมารัสสะปาจะปาปิมโตปราชโยอโคสยัมโพธิมเตปโมทิตาชยตถานะนาคคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมเตปโมทิตาชยตถาสัพพมะกนามเหสิโนชยันโตโพธิยามบุเรสกยานังนิ นันทิวัตโนเอวังตวังวิชโจโหหิชยสุชยมังคะเลอปะระทิตะวังเกสีเสปทะวิโปกะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคปโตปโมทติสุนัขขันตังสุมังคลังสุปปตังสุวิริจังสุกโนสมุนโตจัสุยิจังปมะจาริสุปรักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินัง ปะทักขินังมโนกัมมังปณิติเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานะรปันตเตปทักขิเนเตอัฏฐสัทธาสุกิตาวินุนหาพุทธศาสเนโลคาสุกิตาโหทะสหสัพเพหิสาติปิสุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงหาเนอธิคตา ทีคายุกาสตาโหตุสุกิตาโหตุสัพพทาสักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุสินะสาสนัง ยากาจิปัตถนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถายุตตกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวลาหกาโลคาจุปัตตวาเตสังวิวาเลนตุจะสัพพทากายาสุขังสุตตะสุขัง อะระหันตุอะยะถาละหัง บทสวดธรรมนิยามะ สุตตังเอวเมสุตตังเอกังสมยังภควาสารวัติยังวิหารติเชตวเนอนากะปินทิกัสสะอาราเมตตะโกภควาภิกขุอมาเตสิภิกขโวติพันธเตติ ภิกขุภควโตปัญจโสสุภควเอตทะโวจะอุปาทาวาปาหิกเวตถาคตานังอรุปาทาวาตถาคตานังอธิตาวสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสพเพสังขารานิจจติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวะอภิสเมตวะอจิกติเทเสติปัญญาเปติปันทเปติวิวรติวิภชติอุตานีกะโรติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวะอภิสเมตวะอจิกติเทเสติปัญญาเปติปันทเปติวิวรติวิภชติอุตานิกโรติ สัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังวิททิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวะอภิสเมตวะอจิกติเทเสติปัญญาเปติปันทเปติวิวารติวิภชติอุตนิกโรติ สัพเพธัมมาอนัตตาติอิทะมะโมจะภะคะวะตะอันตมนาเตภิกขุภะคะวะโตปาสิตังพิยันตุติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาแปลอตีตังนานวาคะโนยะนัปปติกังเคอนาคตังบุคคลไม่ควรตามพิถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทะตีตัมปะเหนันตังอปันตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนั้น จะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปปังตังวิทา มโนภะโลหเยผู้ใดเห็นความอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งแจ่มแจ่มแจ้งไม่งอนแงคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อันเจวกินตัปมาตปังโกชัญญาพระนังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังขารานเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการปัดเพต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมะตันทิตังตังเวภัทเทกะรัตโตติสันโตอติกเตมุนิผู้นีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้มีผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัญจเวคขณะแปลสัพเพสังขารานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่แก่เจ็บตายไปทำสัพเพธรรมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อะทุวังชีวิตต่างชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมยาปริตตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยอาทิรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นานปเปตะปิญญาโนขั้นปราศจากวิญญาณชุนโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอาทิเสสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กะลิงกะลังอิวะประดุจดังว่าท่อนไม้ท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยธัมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปัชชิตวานิรุชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปะสะโมทุกโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะริงสุจะมริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายตะเทวะหังมาริสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอถะสังสะโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุสลังกัมมังตเพหิพระเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงทะเนอธิกตาทีคายุกาสตาโหตุสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพยาติกาทุกขิตาโหตุ ทุกขาปมุจจันตุสัพเพอายาติกาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพปิสาสัพเพยขาสัพเพเปตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอาจาริ ยุปัชฌายะอุสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพนักขัตตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพสามตินัง สมิชชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตคันติยะคันติมยะอิติภควานะโมโพธิสัตโตคันติมยะอิติภควานะโมโพธิสัตโตคันติมยะอิติภควา ปฏิทานะคาถายาเทวตาสติวิหารวาทินิทุเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธัมมะทาเนนะวิมันตุภูทิตาโสติงกโรนเททะวิหารมันตเลเทราจมัชฌานวกาสาภิกขโวสารามิกาทานาปฏิอุปสกาคามาจเตสานิขมาจอิสระสัมปานาภูตาสุกิตาภวันตุเตชะลาผู้ชายเยปิจะอันทาสัมภวาสังเสทาชาตาอัตโวปปาปิกา นิจจานิกังธัมมะวรังปฏิญจเตสัพเพปิภุคัสสะกโรนตุสังขยังสาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุกราสังโฆโทตุสัมมะโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมัจจาริโน พุทธิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเตปัสสันนาโสตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสนีสัมมาทารังปเวนชันโตกาเลเทโวปวัสโตพุทธิภาวายะสัตตานัง สัมมิทังเนตุเมธานิงมาตาปิตาจะอัตตชังวิจังลักขันติ พุตตกังเอวังธัมเมนะราชาโนปชังลักขันตุลักสัพพทา เทวตาอุยุชนะคาถาบทส่งเทวดาทุกขปัจจาจานิทุกขาพยปัจจาจานิพยาโลกปัจจาจานิโสกังโหตุสัพเพปิปานิโนเอวะเอตาวตาจะอัมเหหิ สัพพตังบุญญาสัพพตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัมภสัมปติทิยาทานังทัทันตุสัทธยสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุทันฉันตุเทวตาคตา สุมงคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตินิรันตรัง สังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสติโหตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปรปตาปฏิกนยังพลังตานาจัตติเตนะรักขังพัทมิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปฏิกนยังพลังตานาจัตติเตนะรักขังพัทมิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปเจกนยังพลังตานาจัตเจนะรักขังวัตมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปเจกนยังพลังตานาจัตเจนะรักขังวัตมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปเจกนยังพลังตานาจัตเจนะรักขังวัตมิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปเจกนยังพลังตานาจัตเจนะรักขังวัตมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปเจกนยังพลังตานาจัตเจนะรักขังวัตมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปเจกนยังพลังตานาจัตเจนะรักขังวัตมิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปเจกนยังพลังตานาจัตเจนะรักขังวัตมิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลจงเป็นสัพพะสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงขอให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสมาธิอันชอบทางธรรมะไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสมาธิติตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายอยู่ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อเมริได้จัดสร้างซึ่ง ให้เปลี่ยนด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ